ก็มี FC มานะคะ ก็มี FC มานะคะ เนาะ FC มาเยอะเลยค่ะ มาสองคันนะคะ สองคัน สามคันเนาะ FC มาสามคันนะคะ ก็มาลานปู่ มาลานปู่แล้วนะคะ
ว่าจะฝากซื้ออะไรพ่อเนาะ
ก็โทรไปเลย
ซื้ออะไรมาเนาะ ไปนานแล้วเหรอแม่ไปสกล
เออ ไปนานไปแล้ว ก็อยู่ในสกลนั่นแหละ
พ่อฟื้นก็ไปรับยูทูบเบอร์มาอีกนะครับ รับมาเพิ่ม
ก็ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ไปจากนี่แหละ เออ กลับบ้านแล้วไม่มีรถมา ก็มี FC มากราบไหว้ปู่นะคะ มาจากไหนไปไหนวันนี้
จักหลงมา ว่าจะไปเต่างอย ว่าจะไปเต่างอยก็มาหาปู่ก่อน
จะไปไหว้แล้วเหรอ จะไปไหว้แม่โสระพี
เอาว่าปีใหม่ก็บ่ได้รำให้แม่โสระพีเฮาเว้า
เออ ก็บ่รำเลย
ไม่บ่รำแล้วผู้ใดกันจักรำตะนี้ จักรำตะนี้
แม่โสระพี
ผู้ใดจ้างมาก็จักรำตะนี้
โอ้ ไปรำแม่คิดไปแล้วก็ได้ เพิ่นแฮ่งเกิดก่อน เออ
มาไปที่นี่ก็ได้
เจ้ามาบ่ทัน พอฟื้นไปรับอันล้อม เฟื่องบุญชูมาให้ไปรับล้อม
บ่
เออ มาท่านก็ไปสนุกซื้อแล้ว
โอ้ย โทรบ่ซูน
จะมาแต่เช้าพุ้นบ่เดี๋ยวนี้
อ๋อ เขาก็อยู่ในหั่น
โอ้ย เราก็ยังว่าอยู่เนาะ แม่โจ้ไปไส เห็นโจ้มาแล้วโจ้รีบไปพุ้น ก็บอกว่า
กินกับโจ้ ยายแค่นี้
เออ
พอไป นั่นแหละ เฮาก็อยู่นี่
นั่นล่ะ
เขาไปล้ามะเขือ ปิ้งทอดปลาทูมากิน เบิ่งรถได้ลูกเอ้ย ละเงิงไปละเงิงมานะ สิมาซื้อพี่ช้าง เงินบ่ยังเงินซื้อ ความมานะแม่
ไปเฮ็ดเวียกอยู่นี่ลูกเอ้ย
จ้ะ พี่น้อง พี่น้องบ้านนอกแต่ที่ยายอย่าไปสนใจ
นี่วันนี้
พี่โล เออ เออ จะยามันแล้ว อย่าเบื่อกับมัน
ผู้ใด
ขึ้นมาเป็นระเบิด
ฮะ
ซื้อพร้อมเนาะ
ฮะ
มันคือปาดเสื้อเนาะ ห่อเสื้อผ้าแพร
ซื้อคนนี้
ซื้อผ้า ซื้อผ้า
มันบ่ละไปบ่เหรอ เป็นอะไรจะฉีดยา
<laughs> ยกแขนบ่ขึ้นอยู่นี่
เอาอย่ามองหามัน
เมื่อละยาข้อยก็ค่อยเฮอพอเจมซื้อมาอีกอยู่ ยาแก้ปวด ปวดแล้วค่อยกิน ปวดแล้วค่อยกิน ปวดมันบ่เซาค่อยกินเต็ก
มันปวดแขนซื่อๆ เฮาบ่ได้ไข้
บ่ได้ไข้เด้อ ข้อยกินยาแก้ปวดจน
เฮาบ่ได้ไข้ปวดแขน
ฉีดยาเข็มที่สองนี่ โอ้โห
คนไปคนมาดอกไม้
ถ้ามีคนให้ไหว้ให้นั้นจะไปไหว้แม่โสระพี เพราะว่าตั้งแต่ปีใหม่ เออ
ขอเขามา
จะไปรำ
ห้าคน
ก็ FC ก็ถ้าใครอยากไหว้ อยากบน อยากบะนะคะ ใครอยากไหว้ อยากบน อยากบะก็โทรมาหาป้าคำใสกกอกนะคะเนาะ ก็ขอเบอร์ก็ 0965036341 นะคะ 0965036341 นะคะ ถ้าใครอยาก
เออ ก็พอไป
อันย่าชินะรำบ่อย แต่ก็เราไม่ได้ค่อยรำดอกเนาะ เพราะว่าต้องผ่านป้าคำใสก็แถวนี้ก็จะได้รำนะคะ
จะได้รำให้แม่
ย่าชิก็เอาแต่ทางบ้าน
รำแต่ปีกายนี่ เออ ปีนี้บ่ได้รำ
แล้วโดมแม่โสระพีน่ะ ยังไม่ได้ค่อยได้รำนะคะ ก็อยากจะไปรำให้เขาอยู่นะคะ ถ้ามีของไหว้เนาะ ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ